ทุกคน วันนี้มีเรื่องเครียดแม่แจ็คกี้ติดโควิดค่ะมารดาอันเป็นที่รักและเราอ่ะก็เหมือนกับว่าแบบเราอยู่กรุงเทพถูกปะเราก็ถามนางว่าคือนางอ่ะอยากได้อะไรไหมเดี๋ยวเราส่งไปให้อะไรอย่างนี้นะซึ่งยายบุตรก็บอกว่าขอบคุณค่ะอยากได้เครื่องตัดกิ่งไม้แบตเตอรี่สำหรับตัดสูงๆแม่จะได้ไม่ต้องขึ้นต้นไม้
แจ็คกี้งงหนักไม่ไหว แม่ไม่สบาย ถามอยากได้อะไรไหม คำตอบที่ได้ถึงกับอึ้ง วอนถามพี่น้องชาวเน็ต สิ่งที่อยากได้เกี่ยวอะไรกับการรักษาตัว ต้องบอกเลยว่าแจ็คกี้ชาเคอลีน หรือแม่น้องบอง เธอนั้นมักสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่เป็นตำนานอยู่บ่อยครั้ง บวกกับความฮาและไม่เคยห่วงสวย จึงทำให้เธอกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแบบฉุดไม่อยู่จริงๆ อีกทั้งเธอกับคุณแม่ยังเป็นคู่แม่ลูกที่ตัวติดกันมาก โดยเฉพาะเวลาที่สองแม่ลูกอยู่ด้วยกันทีไรแล้วล่ะก็มักจะสร้างตำนานความฮาจนคนทั้งโซเชียลต่างพากันขำจนท้องแข็งกันไปตามๆกันเลยทีเดียว
ไม่เอาไม่กิน
หวานหวาน
ไม่กินกาแฟ
ไม่ใช่เม็ดมันแค่เบื่อเฉย
ไม่มีใครรู้
ๆหวานไหม
มีแค่เธอ และฉันที่รู้เรื่องนี้ เอาละค่ะทุกคน วันนี้ภารกิจน่าตกใจมากๆค่ะ คุณมีภารกิจอะไรคะคุณบุตร
จับเขียดตะปับ
ว้ายแป๊บนึงขอทำใจก่อน เฮ้ยสู้เขาคุณบุตรสู้ เห็นยัง อ้าว อยู่ไหน อยู่ไหน
ล่าสุดแจ็คกี้ได้โพสต์คลิปวิดีโอลงผ่านช่องทาง TikTok แจ็คกี้แม่น้องบอง ที่ปัจจุบันเธอนั้นมียอดผู้ติดตามมากกว่า 1 ล้านคนแล้ว โดยภายในคลิปเธอได้เผยความในใจให้ชาวโซเชียลได้รับฟังกันว่า ทุกคนคือแจ็คกี้มีเรื่องเครียด แม่ของแจ็คกี้ติดโควิดค่ะ พร้อมกล่าวอีกว่ามารดาอันเป็นที่รักที่หลังจากรอดโควิดมาได้เกือบทุกซีซั่นนั้น
ทุกคน วันนี้มีเรื่องเครียดแม่แจ็คกี้ติดโควิดค่ะมารดาอันเป็นที่รักที่ทำการรอดจากโควิดมาทุกซีซั่น
โดยแจ็คกี้ยังได้เล่าถึงเหตุการณ์ตอนที่แม่ของตนได้ตรวจผล ATK ให้ฟังว่าผลตรวจขึ้น 2 ขีดแล้ว ซึ่งเธอยังได้กล่าวอีกว่าในฐานะลูกหลานเราก็ค่อนข้างเป็นห่วง เพราะว่าตัวเธอนั้นอยู่กรุงเทพจึงไม่สามารถที่จะดูแลได้อย่างใกล้ชิด
ตรวจ ATK นะก็ขึ้นส่งมาว่าโอเค2 ขีดแล้วนะเราในฐานะลูกหลานก็เป็นห่วงแม่มาก
หลังจากที่แจ็คกี้ทราบว่าแม่ของเธอนั้นติดโควิด -19 ด้วยความเป็นห่วงเธอจึงได้ถามแม่ของเธอไปว่าอยากได้อะไรไหมเดี๋ยวจะส่งไปให้
แล้วเราอ่ะก็เหมือนกับว่าแบบเราอยู่กรุงเทพถูกปะเราก็ถามนางว่าคือนางอ่ะอยากได้อะไรไหมเดี๋ยวเราส่งไปให้อะไรอย่างนี้นะ
ซึ่งแม่ของเธอก็ได้กล่าวขอสิ่งนี้กับแจ็คกี้ก็ต้องบอกเลยว่าแจ็คกี้อึ้งทุกคนอึ้งคนฟังอึ้งชนิดงงกันเป็นแถบๆกันเลยทีเดียวกับคำตอบโดยแจ็คกี้ได้เปิดแชทพร้อมอ่านข้อความในสิ่งที่แม่ของตนอยากได้ว่าขอบคุณค่ะอยากได้เครื่องตัดกิ่งไม้แบตเตอรี่สำหรับตัดสูงๆแม่จะได้ไม่ต้องปีนต้นไม้
ซึ่งยายบุตรก็บอกว่าขอบคุณค่ะอยากได้เครื่องตัดกิ่งไม้แบตเตอรี่สำหรับตัดสูงๆแม่จะได้ไม่ต้องขึ้นต้นไม้
งานนี้ทำเอาสาวเจ้าตัวอย่างแจ็คกี้ถึงกับทำตัวไม่ถูกกันเลยทีเดียวกับคำตอบของคุณแม่ทำเอาคนดูต่างพากันขำสนั่นกับคำตอบของคุณแม่กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวโดยแจ็คกี้ยังได้กล่าวถึงเรื่องนี้เพิ่มเติมอีกว่าอยากจะถามว่าคนติดโควิดแบบใดที่เวลาถามว่าอยากได้ยาผลไม้หรืออาหารการกินอะไรแบบไหนแต่พอได้ยินคำตอบกลับจากคุณแม่เท่านั้นละก็ทำเอาสาวเจ้าตัวถึงกับงงสตันไปชั่วครู่เพราะกำลังคิดอยู่ว่าเครื่องตัดกิ่งไม้แบตเตอรี่ที่แม่เธอขอนั้นเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับการรักษาอาการโควิดหรือไม่
ฉันอยากจะถามว่าคนติดโควิดแบบใดที่ลูกถามว่าอยากได้ยาหรือผลไม้หรืออาหารการกินอะไรไหมและตอบกลับมาว่าอยากได้ที่ตัดกิ่งอยากทราบอยากแบบว่าสอบถามไปจนถึงกรมควบคุมโรคหรือกรมอนามัยหรืออะไรก็ได้บนโลกใบนี้ว่าเครื่องตัดกิ่งไม้แบตเตอรี่ช่วยเรื่องโควิดอย่างไรจงตอบอธิบายอย่างละเอียด
โดยเธอยังได้กล่าวถึงเรื่องนี้เพิ่มเติมอีกว่าหากใครทราบเหตุผลรู้คำตอบหรือว่าแม่ใครที่เป็นโควิดแล้วต้องการอะไรที่แปลกๆกว่าแม่ของเธออีกได้โปรดพิมพ์มาบอกเธอหน่อยเผื่อมันจะช่วยเยียวยาจิตใจของเธอได้บ้างเรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตหลายคนหลุดขำกันออกมาจนน้ำตาแทบเล็ดกันเลยทีเดียวกับสิ่งที่แจ็คกี้ชาเคอลีนได้ออกมาพูดคุยระบายความในใจด้วยความงุนงงพร้อมอธิบายเรื่องราวของเธอกับแม่ของเธออย่างเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยทีเดียว
ใครทราบเหตุผลใครรู้คำตอบ คอมเมนต์